ครับมาดูต่อสังขยา วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องสังขยานาม ต่อกับสังขยานาม เมื่อวานนี้สังขยาคุณต่อกับสังขยานามเราใช้อะไรเป็นตัวเชื่อม
เออ
ใช้อะไรเป็นตัวเชื่อม
ระ
อุตระอุตระแปลว่า
อุตระแปลว่าเกิน
อ่าเกินหรืออันเกินวันนี้คือสังขยานามกับสังขยานามก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ขึ้นไป ตั้งแต่เก้าสิบเก้าขึ้นไป ต่อ กับ จำนวน ร้อย หรือร้อยต่อพันพันต่อหมื่น หรือ ร้อยต่อพันร้อยต่อหมื่นร้อยต่อแสนอะไรก็แล้วแต่เราให้เป็น นามนามสังขยานามนามมาต่อกัน เราก็จะใช้อธิกะ เป็นตัวเชื่อม อธิกะอันนี้เราแปลว่ายิ่งฉะนั้นอุตระแปลว่าเกินอธิกะแปลว่ายิ่ง วิธีการทำยังไง เวลามาเชื่อมกัน มันมีเอาอ่านที่อยู่กับคำว่าอธิกะคือตัวนี้ ฉะนั้น เมื่ออธิกะมาเชื่อมกับตัวที่อยู่สังขยาที่อยู่ด้านหน้า เราก็จะเอา สังขยาที่มาอยู่ใกล้มันนะ มาเป็นสระอา หรือทีข้าเป็นอา ก็จะมีรูปเป็นอธิกะ แล้วก็นำไปเชื่อมกับสังขยาที่อยู่หน้ามันคือ อ่ามันอยู่หลังสังขยาตัวไหนสังขยาตัวนั้นที่สุดก็จะเอาเป็นอาทันที มาดูตัวอย่างเช่น หนึ่งพัน หนึ่งร้อย แบบนี้จะได้รูปเป็นอะไร
สตะ
หนึ่งร้อยนี่คืออะไรฉะนั้นเราต้องต้องเวลาเราเขียนเป็นภาษาไทยเราเขียนจากข้างหน้ามาหาข้างหลังคือหนึ่งพัน หนึ่งร้อย
สตัง
อ่าแต่เวลาจะจะเขียนเป็นภาษาบาลีเราเอาหนึ่งร้อยตั้งไว้ข้างหลังไอ้หนึ่งพันตั้งไว้ข้างหลังแล้วก็หนึ่งร้อย อยู่ด้านหน้าอันนี้จะเป็น
สตังสตา
สตา
สตตะ
ธิกะสตาสตาธิตัง
อธิกะสตาธิกา สตะ
อันนี้สตะต่ออันนี้เป็น
สตาสตาธิกะ
สตะอธิกะสัสสะ
อธิกะอันนี้ก็เป็นสาสะ
สหสะ สตาธิกะ
สตาธิกะ สตาสตาธิกะ
เวลา เข้ารวมเป็นศัพท์เดียวกัน เราเรียกแบบว่าเข้าสมาธิ
สตาโย
แต่ว่าเข้าสมาธิแล้วเราค่อยไปเรียน ใน อีก วันคือพรุ่งนี้ จากนั้นเวลารวมกันคือนี่อ่าตัวเนี้ย เราก็เอาเป็น R ก็เป็นสตาธิกะแล้วก็เป็น
สสะ
สาสะ ถ้า สังขยา จำนวนที่อยู่ ถ้าเขียนเป็นรูปกระจายมันอยู่หลังถ้าเขียนเป็นตัวอ่านแบบภาษาไทยมันอยู่หน้า ถ้าขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ก็ สังขยาตัวนั้น ที่เป็นตัวหลักที่อยู่ท้ายสุดเนี่ย ให้ทำเป็นเอกวจนะ
เอ้า
เช่นเป็นสาสัง ถ้าตั้งแต่สองขึ้นไป หมายถึงว่าสองพัน สองหมื่น สองแสน ให้ทำเป็นพหุ
แล้วหน้าลาจารย์มันจะเป็นมันสามารถเป็นแบบนี้ได้ไหม เช่นอ่าจะบอกเราจะบอกว่าหนึ่งหมื่นสองพัน
ถ้าเป็นหนึ่งหมื่นสองพันฉะนั้น สังขยาจำนวนหลักก็คือหนึ่งหมื่นก็ต้องทำเป็นเอกะ
ใช่ ด้านหน้าล่ะ
ก็หนึ่งหมื่นเลขหนึ่งขึ้นนำหน้าเห็นไหม
แล้วสองพันอาจารย์
หนึ่งนำหน้าก็ต้อง
สองพันมาอยู่ข้างในคือหนึ่งหมื่นใหญ่สุดไง ถ้าเกิด สองหมื่น หนึ่งพัน สองหมื่นใหญ่สุด
เขาควรจะซื้อไว้หลัง
อยู่ไว้หลัง เวลากระจายเนี่ยเราจะของ ของตัวภาษาบาลีคือเราจะเอาจำนวน
มากสุด
มากสุดอยู่ท้ายสุด ฉะนั้นถ้าหนึ่งหมื่นก็คือเป็นเอกวจนะสองหมื่นเป็นพหุวจนะ หนึ่งแสนเป็นเอกวจนะสองแสนถึงเก้าแสนเป็นพหุวจนะ คิดอย่างนี้หนึ่งล้านเป็นเอกวจนะสองล้านถึงเก้าล้านเป็นพหุวจนะ ถึงแม้บอกเอ้าก็หนึ่งแสนมันก็เยอะแยะนี่นะแต่ว่าให้เป็นเอกวจนะนอกจากสองแสนขึ้นไป
แล้วเวลาเข้าสมาธิเป็นเอกวัตไหม
ครับเอกวจนะ มาดูก่อนมาดูมาดูก่อนอันนี้คือหมายถึงว่ามาดูวิธีการเชื่อมก่อน
โอเค
ดูเป็นตัวอย่างจากนั้นถ้าเชื่อมมาก็จะได้เป็นอย่างนี้สตาธิกะสาสัง เวลาแปลคืออันว่าพัน อัน
อัน
ยิ่ง
ยิ่ง
อันยิ่ง
ด้วย
ด้วยร้อย
ร้อย
ร้อย
เดี๋ยวเขาเราค่อยไป ดูวิธีการแปลข้างในอีกทีหนึ่งขอให้ ได้ศัพท์สำเร็จคือศัพท์สมาสปริงนี้ไปก่อน
ฮึฮึ ฮึ
นี้พอทำได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้งั้นตัวอย่างต่อมา สองพันหนึ่งร้อย
สตาอธิกาทวิทัสสะสะ
เราได้มีอะไรมีสตะ
ตาทิกะ
มีอธิกะ
อธิกา
ทวิสาสะ
ภวิ
ทวิ
อาสะ
สาสะ
สหัสสะ
สองพันเนี่ย
ใช่ทวิสหัสสะคืออนุอนุพันธ์สอง
เอาแล้วสามพันอ่ะ
เดี๋ยวดิสามพันก็ติดไงติสหัสสะแต่ตอนนี้เราโจทย์มันแค่สองพันเอาสองพันให้รอดก่อน ก็จะรูปได้รูปเป็น
คือทัสสะเป็นสตาธิกะททิวสาสัง
มีทิวะด้วยเหรอ
เอ้ยทวิสาสัง
อ่า แล้วก็เป็นสตาธิกะ
สตาธิกะทวิ
ทวิ
สาสัง
สสานิ ทำไมเป็นทำไมทำไมเป็นนี้
เป็นพหุวจนะเป็นพหุวจนะเป็นพหุวจนะ
เพราะว่ามันเป็นที่กะ
ก็เป็นว่า
เพราะว่าเห็นไหม ตัวหลัก ตัวนี้เป็นสอง
อ๋อ
คือขอให้เป็นเลขสองถึงเลขเก้าเท่านั้นต้องเป็นพหุวจนะเสมอถ้าเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ต้องเป็นเอกะเสมอถึงแม้จะเป็นหนึ่งพันหนึ่ง
ก็ตาม
หมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้าน
อ๋อได้ยิน
ก็เป็นเอกะ
ได้ยินได้ยินมันหนึ่งก็ต้องเป็นเอกหมดเลย
อ่าถ้าเป็นสองขึ้นไปจำนวนหลัก
มันมีรูปมันมันมีรูปเป็นอะไรอาจารย์
อ่า ก็เป็นนปุงสกลิงอ่ะสังขยาตั้งแต่ ร้อยขึ้นไปยังไงต้องมีรูปเป็นนปุงสกลิงแล้วคือจะเป็นนปุงพหุ
มันมีรูปเป็น เป็นแต่แบบรูปมันเองอ่ะ ไอ้ตรงอานี่อ่ะ
ใช่ อ่านี่ก็คือเราเอาไปจากอย่างกุระไงสตังสตานิสตังสตานิสาสังสาสานิสหสังสาสานิ
สามสาม อ๋อ แล้วไอ้ข้างบนล่ะไอ้หนึ่งพันหนึ่งอ่ะ
หนึ่งพันนี่ก็คือเป็นเอกะไง
เป็นกะใช่ไหม
ก็เป็นกุลังกุลานิกุลังกุลานิสาสังสาสานิสาสังสาสานิ
อ๋อ
อืม เรื่องสังขยา มันก็ไม่ได้ ยากไป
ไม่ยาก
อ่าขอให้แจก
กุลังกุลานิกัมมังกัมมานิเนี่ยนะ
ถ้าอ่าด้านหน้ามันเป็นอ่าสองสองร้อยเนี่ยด้านหลังมันจะเป็นพหุไหม
ถ้าข้างหน้าเป็นสองร้อยแล้วข้างหลังเป็นหนึ่งพันก็ต้องเป็น
พหุ
ตัวหลังก็ต้องเป็นเอกะ
เพราะว่าเอาเอาเงินหลักเป็นหลัก
ถ้าข้างหลังเป็นหนึ่งพันข้างหน้าเป็นสองร้อย ก็ต้องเป็นไอตัว จำนวนหลักที่อยู่ท้ายสุดก็ต้องเป็นเอกะสิเพราะหนึ่งพันอ่ะเป็นเอกะหนึ่งพันจะเป็นพหุได้อย่างไร
อ๋อหนึ่งพันเป็นหลักสองร้อยไม่เอา
อ่า สองร้อยไม่เอา สองร้อยคือตัวที่จะไปต้องไป รวมกับตัวที่อยู่ด้านหลังทั้งหมดก็จะลบวิพัฒน์ทิ้งไปเราก็เลยมองไม่เห็นวิพัฒน์ที่ตัวสังขยาด้านหน้า แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเราไปแต่งแบบกระจายอันนั้นค่อยอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เรามาเป็นแบบว่าเอาแบบว่าเอาแค่เอาศัพท์มามาบวกบวกกันก่อน ยังไม่ต้องลึกซึ้งขนาดนั้น อ่ะ
อันนี้เรื่องลึกซึ้งกันนะ
อย่างเงี้ยสามหมื่นสองพัน
ติงจาก
ฮะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นเหรอ
อืม
อ่า
สี่
สามหมื่นอ่าถ้า
สี่สัตตสหสัง
อ่า
ถ้าเวสห
สหสัตตสห
วิจา
สัง
สัง
อ่าถ้าเวสหสังเอ้ยถ้าเวสหสาธิกะ
ติ
เอาทวิสิ
ทวิสหสาธิกะ
ท วิสหัสสาวิกะ
สหส
ติ
ติงสะ
ติงส
ติงสะสหสัง
ตะ สะสะสะสหสัง อะไรวะเนี่ย
มัน
ทัสสะสหสัง
ทวิสหัสสะ
ติงสะสหสัง
ติงจะสหัส
หมื่นภาษาบาลีว่าอะไร
ติง
หมื่นภาษาบาลีว่าถ้าสสหสัง
ทัสสะ
ทัศะ
ถ้าสามหมื่นก็ติงสะสหสัง
อ๋อทวิสหัสสะ ติงจะสหัสสัง
ฮะ
ติงสะสหส
ติงจะทัสสะสหัสัสัง
ง
ทำไมใช่มันมีมันเคยมีคำว่าติงสะสะสะ ด้วยเหรอ
ติงสะ
สา
ติงจะทัสสะสหัส
ทัสสะสะ
สาสานิ
สัง
สาสานิ
เดี๋ยว
ติงจะทัสสะสะสานิ
หมื่นภาษาบาลีว่าอะไร
ไม่ใช่สามสามที่สามสามพัน
หมื่นภาษา
ทัสสะทัสสะ
นึกก่อนหมื่นภาษาบาลีว่าอะไร
ทัสสะสหสัง
ทัสสะสหัสสัง
ทัสสะสหัสสะและสามหมื่นล่ะ
ทัสสะสะ
ติงสะสหสัง
ไม่ใช่ติเหรอ
ติงจะ ติงจะทัสสะสหัสสัง
ติทัสสะสหัสสะ
ก็เอาสามสิบพันเนี่ย
โอ้ปวดหัว
มันมีคำว่าหมื่นอยู่แล้ว
เนี่ย
งงว่าอาจารย์
อาจารย์ผมผมยกธงยอมแพ้ได้ไหมเนี่ยผมไม่รู้
ตี ทัศะ
นี่นี่หมื่นนะ
นี่ไงตีทัศะสหสะ
แล้วแล้ว แล้วหมื่นสามนี่ก็คือสามหมื่น มันจะเป็นติงสะมันจะมีติงสะทำไม
ก็ติงสาก็คืออันอันนี้มันจะบอกว่าสิบพันคือหมื่นใช่ไหมอันนี้ก็สามสิบ
ก็มีหมื่นอยู่แล้ว
นี่มันมีมันศัพท์ภาษาบาลีอ่ะจำนวนนับอ่ะหมื่นอ่ะมีคำมันอยู่แล้วว่าทัสสะสหัสสะ
อาจารย์ทำไมไม่เอาจริงสะทัศะสหสะ
อย่างนี้เกิดเราบอก เราเราจะไปเอาเราก็จะแต่งบอกเอ้าถ้าเกิดเอาอะไรนะ
สามสิบได้ไหมสามสิบสามสิบกลายเป็นสาม
อะไรนะ
เออนี่เป็นสาม
แสน
ถ้าเกิดเอาหนึ่งแสนหนึ่งแสนนี่เราไม่แต่งเป็นทัสสะ
สามเลย
ทัสสะสหัสสะอย่างนี้เหรอ เป็นยังไง หนึ่งแสนหนึ่งแสนมันก็มีคำว่าคือสตะสหัสสะ ฉะนั้นเราเอาแจกที่แบบแจกที่เรามีอยู่แล้วอ่ะเอามาใช้งาน
อาจารย์ถ้า
ที่มันอยู่ในสิ่งที่เราที่เขากำหนดมาให้แล้ว
ก็คือ
เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอา
อ๋อ
ว่ามันมีอีกจำนวนเท่าไหร่ก็เอาจำนวนสังขยาจำนวนปกติเนี่ยไปวางไว้ด้านหน้าอีกทีนึงเนี่ย เห็นไหมนี่คือหนึ่งหมื่นเอาติดไปวางก็เป็นสามหมื่น
อ๋ออาจารย์ที่ผมพูดนี่สามสามคือสามเนี่ย
จากนั้นเวลารวม
สามสี่ไม่อาจารย์สามสามสี่ที่ผมพูดเนี่ย
ใช่ติงสามมันคือสามสิบ
เมื่อกี้ผิดไปนิดเดียวแค่สามตัวเดียว
ใช่ผิดเป็นนิดเดียวเองจากสามเป็นสามสิบ นิดเดียวเอง
เออ ติงสะสาสะ งงไหม
งงอะไร
อันนี้คือประกอบให้ดูก่อน
แหม
ไม่งง
แหม
เข้าใจไหมท่านนนทวัฒน์
แค่เอาสามมาไว้มาไว้หน้านี่
เดี๋ยวมีการให้ทำปัญหานี้ให้
มาไว้หน้าหมื่น
ไม่ใช่
มาเขียนกันด้วย
ไม่ใช่ได้ใช่
โอ้อาจารย์ไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่า ต่อมาเมื่อกี้
ตีไง
โอ้โหยิ่งกว่าที่ทำพัฒนา
อ่า เมื่อกี้เราแชร์อธิกะเชื่อมคือจำนวน สังขยานามกับนามเชื่อมกันใช้อธิกะ ต่อมา
สังเกตอะไร
มันมีทั้งสังขยาคุณ เชื่อมกับสังขยานาม แล้วก็นาม
ใช่แบบ
เชื่อมกับนามฉะนั้นมันต้องอยู่ในจำนวนสังขยาเดียวกันอยู่แล้วอ่าก็ อันไหนที่ คุณเชื่อมกับนามใช้อุตระ นามเชื่อมกับนามใช้อธิกะ ถึงกับท้อแท้เลยเลย
โอ้โหอาจารย์ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอาเนี่ยไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเรียนไงเออ
ตัดทางภาษาพิธรรมภาษา
อย่าลืมคุณไปแล้วคุณนับไป
ไม่รู
เพื่อในภา
กี่ตัวอาจารย์
้
ยไปในภายภาคหน้ามันจะได้ไม่ได้งงไปมากกว่านี้อีก
โอ้โห
การต่อสังขยาที่ใช้อุตระเลยค่ะ
อืม อย่างเนี้ยเห็นไหม
ตั้งแต่ห้าถึง
สามหมื่น
ถึงเก้าสิบแปด
อันนี้คุณกับคุณใช้ใช้
สองพัน
คุณ
อธิกา
หนึ่งร้อย ห้าสิบห้า
อะไรอ่ะ
ห้าสิบห้าภาษาบาลีว่าอะไร
ห้าสิบห้าปัญปัญญา
ปัญญาปัญ
ปัญปัญญา
ปัญจปัญญาสะ
จากปัญญาศาสตร์
ปัญ
ปัญจ
ปัญญาศะ
ปัญญา สะ
ปัญญาศะ
หนึ่งร้อย
สตัง
สัตตัง
สัตตา
สตะเอาสตะก่อนจะไม่ต้องแจกวิพัฒน์
ตะ
ตา
สองพัน
สองพัน
ทะ
ทาวีสาสะ
ทัสสะ
ทวิสาสะสามหมื่น เอ้ย
โอ้
เต
ติสาส
โอ้
ติสหัส
ะติทัสสะสะสะ
ติทัสสะสหัสสะ
เตทัสสะสะสะ
ติทัสสะสาสะ จากนั้น
แล้วก็มารวม
รวม
อุตระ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 
ตรงนี้คือห้าห้ากับหนึ่งร้อยเชื่อมกันห้าห้าคือสังขยาคุณมาบวกกับหนึ่งร้อยต้องใช้อุตระ
ปัญจ ปัน ปันสยุตตระ
นี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็น
อ๋อ
อ่า
ปัญ
ถ้าคือถ้าห้าห้าหนึ่งถึงเก้าสิบแปด
ตระ
หนึ่งถึงเก้าสิบแปดเชื่อมกับหนึ่งร้อยเราใช้อุตระ
พูดง่ายคือมันจะ
ร้อยตั้งแต่ตั้งแต่ร้อยขึ้นไปเชื่อมอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้อธิกะ
ใช่ใช่อาจารย์ใช่
หมด
คือพูดง่ายอาจารย์
สัจจุตระสัต สัจจุตระ
อ่า
นะ
สัต
ไม่ใช่บรรจุเนี่ย
อุจจาระนี่ไม่เป็นหลักหน่วยเลยอะ
ปัญญาสยุตระ
อ่า อ่า
ปัญอ่าปัญจ
ปัญญา
อาเซียนอะ
ปัญญา
สยุตระ
สุ
รวมแล้วได้อะไร
ปัญญา ปัญญาสุเดพี่ยุตระ
ปัญญาสยุตระ
ปัญญาสยุตระ
สยุตระ
สยุตระ
ไม่สิมันจะไม่มันจะสยุบได้ไง
ไม่ยุดปัญญา
อ๋อปัญญา
ถ้า
ปัญญา
สุ
ข้างหลังลงท้ายด้วยสระ
ปัญจ
สระอี
อีหรือสระอี
ปัญญาสุ
สยุต
ถึงเอาเป็นยอยักษ์ได้แต่ถ้าเกิดเป็นอะธรรมดาเอาอุตระไปต่อได้เลย
ปัญจปัญญาสุ ตละ
ปัญจปัญญาสุตระสตาธิกาทวิสหัสสาธิกะ
ปัญญาปัญญาสุตระ ส ตา
ติทัสสะสสานิ
โอเคถูกต้อง
โอ้ อาจารย์ผมไม่รอดหรอกเนี่ย
เอาไม่รอดได้ไงเนี่ยเนี่ย
อาจารย์
ถ้าเขียนเป็นตัวเลขวันไหนมันแค่สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
โอ้อาจารย์ผมไม่แม่น
ถ้าเขียนเป็นภาษาบาลีนี่ยาวเป็นโยชน์
ผมไม่แม่นเป็นเลขหรอกผมไม่แม่น
อาจารย์ตลาดดีกว่านี่มันจะไม่สุดกระดาษเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ฮะ เอาถ้าล้านมันก็ล้านเขาก็เป็นอะไรก็เอา
พี่เดี๋ยว
อาจารย์
ง่ายๆไงทัศะสตะสสังก็ล้านหนึ่งแล้วอ่ะ
อายอด อายอด
เป็นแบบก็นี้
อายอดธรรมจักรมันมาเข้าบูชาสิ
อืมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคิดมันพรุ่งนี้เราจะ
สามพันยี่สิบล้านสามพันสองร้อยล้าน
เห็นไหม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อย่างนี้พอได้ไหม
หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันสอง
พอได้จ้ะ
หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบทดสอบแล้วผม
อ่า
ทดสอบไปเหรอ
มา
เอายังไม่ทดสอบนะก็ได้เอา
แล้ว
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
เอาฝึกเท่าไหร่อาจารย์
ฝึกอ่ะ
ยังไม่คล่องเลย
เอาละสมอง
อัฏฐปัญญาสะ
อ่าปัญจ
ปัญจ
ฮะปัญ
อัตถัดอัตถติอัตอัตถิอะไรวะ
ปัญจอัตอัต
นี่มันห้าสิบนี่มัน
อธิติ
เอ๊
ห้าสิบแปด
เอาแปดขึ้นก่อน
เอออัฏฐปัญญา
ห้าสิบแปดแปดต้องอยู่กับ
อัฏฐะ
สะ
อัฏฐปัญญาศาสตร์
อัฏฐปยาสะ
เอาพูด
อ่า แล้วก็เจ็ดร้อย
เสร็จแล้วก็
สั
เอ่ออะไรวะ
สัตตะ
เจ็ดร้อยก็
สตาสหสัง
สตสา
สตาสหสัง
สัตตะสหัสสัง
สังเออ
แล้วมันเป็นสหัสสังได้ไงสัตตะมันพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซาซะ
สัตตะสตัง
สัตตะสัตตะ
สตาสตังเออ
สตะสตะ
สัตตะสัตตะ
ส ตัง
เออใช่
สัตตะสตะ
ฮะ
กูก็พากูไป
สตาสตาจัง
กูก็ว่าอยู่
สัตตะสัต
พี่เอาอะไรไปก่อนพี่พูดก่อน
สัตเอ่อสัตตะ
นี่ตั้งซาซา
เจ็ดกับสัตตะร้อยรวมเป็นสัตตะสัตตะยังไม่ต้องจ่ายวิพัฒน์
สตะสตะ
สตาสตะ
สตะสตะ
ตัวนี้ใช้อะไรเชื่อม
เอ่ออธิกะ
อธิกะอันนี้ใช้
ทิกะ
อุตระ
อุตระ
ระ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เอ่อชาสัง
พัน
สาสัง
ซาสะ
เอาสาสะไปก่อน
สาสะ
แล้วก็รวมเป็น
เอ
รวมเป็น
เอ่อ่
อ
อัฏฐ
อาชาปัญจ
อาชาปัญ
ปัญ
อาจาปัญยุ
ปัอัฏฐปัญ
อะไรพี่ปัญญูนะ
อัฏ
อัฏฐ
อัฏฐปัญญ
ฐปัญญา
ปัญญาสุ
าสุตระ
สุต ระ
สุตระส
ส ตา
สัตต
ตา
สหัส
สหั
สห
สตา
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 ธิ
อาธิกา
อาทิกะ
กา
หัสสาร
สหสาร
สานิ
ตรงนี้คือสัตตะสตา
ไอสหัสสัง
สังสาสัง
ธิกะ สหัส
สหสานิ
หาสัง
สัง
ไม่สห
สังหรือสานิ
ต้องเป็นหนึ่งพัน
สัง
สังสังจังสังสัง
สัง
เป็นหนึ่งพัน
เห็นไหม
เออ
รอดไหมถ้าอดิศร
ได้
มันจะช้าหน่อยแรก
ทำไมไม่รอดอ่ะ
ผมว่าไม่รอดผมไม่ทันจริงๆเลขอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาไม่เก่งคณิตศาสตร์แล้วเหรอ
ใช่ เรื่องเลข
อันนี้คือประกอบให้ดูก่อนเรายังไม่บอกถึงวิธีการอ่านแต่รู้ว่านี่คือหนึ่ง
เรื่องเลขเรื่องเลขผมผม
หนึ่งพัน
ไม่ไหวอ่ะอาจารย์
เจ็ดร้อยห้าสิบแปด
ผม
อ่าไม่ไหวแล้วลองดูตัวนี้เป็นตัวอย่างต่อก็ได้อ่ะค่อยๆไป
ยอมแพ้
ปัญจปัญจสะ
ก็ได้ ขอห้าห้าก่อนห้าเท่าไหร่
ปัญจปัญจสะ
ปัญจปัญญสะ
ปัญจปัญญาศาสตร์บวก คุณกับนามต่อการใช้อะไร
ปัญจสตะ
ปัญจสตา
ปัญจ
อ่า
ไอไอ
สตะ
ใช้อุตระ
อุตระอุตระอุตระ
อุตระ
อุตระ
อ่าก็จะได้รูปเป็น
ปัญจ ปัญ
อ่า
ปัญจ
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 ปัญญา
ปัญญาสุ
ปัญญาสุตไอ
สุตระ
ตระ สุตระปัญจสตะ
ปัญญาสุตระปัญจสตา
ปัญจสตา
ปัญจสตะ
ปัญจสตาสตาธิกะปัญจสตาธิกะ
แล้วก็ปัญจ ปัญจสตาธิกะ
สต
ธิกะทวิทวิ
สาธิกาทวิท
ทวิ
ทัสสะ
สัง
หัสสานิ
ภาษานี้สานิ
สานิ
เนี่ยได้ไหมแบบนี้ ได้ไหมท่านนนทวัฒน์ท่านสุเมธ
Yes. สุดยอดไปเลย
นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย
ห้าร้อยห้า
ปัญจปัญญาสะ
อ่า
อุตระปัญจ ติกะ ทวิสะ
สังขยาคุณกับสังขยานามต่อการใช้อะไรเป็นตัวต่อ หรือเชื่อม
อา
อุตระ
อุตระ
ถ้าสังขยานามคือร้อยบวกกับนามด้วยกันคือ พันหมื่นแสนขึ้นไปเนี่ยใช้อธิกะ อีกสักตัวหนึ่งอ่ะสามตัวพอ
โอ้
สี่พัน เจ็ดร้อยหกสิบสาม
ติเอ่อติชัตถ
ติสัตี ถี
สัตถี
ใช่ไหมอ่ะ
อุตระ
หกสิบสามว่าอะไร
ติสัตถี
สัตถีสัตถี
มันมีติสัตถีเดี๋ยวมันมีเตหรือเตหรือติเอาดีๆ
เตสัตถีเต
เตสัตถีเหรออาจารย์
ระสัตถี
อืม
เตจันเต
เต
เต เตน่าจะเตนะ
ติเตติ
เต
ติเตติเตติ
บอกแล้ว
ให้ให้เลยเตสัตถีอุตระ สัตตะสตาธิกะ แล้วก็สี่พันจตุ ทัสสะจจตุสหสะเอามารวมกันก่อน
เตระอาจารย์ไม่ใช่เตระ
เออเอออาจารย์นี้ก็เตสัตถี
เต
ยุตระ
สัต
ยุตระสหสา
ถียุตระเหรอ
สะ
เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าใช้อุตระถ้า
เป็นอี
ข้างหน้ามันเป็น e e ต้องเอาเป็น
เตสัทธายุตระ
ยะ
ยุตระก็ถูกแล้วอาจารย์
เตสัทธายุตระสัต
อ่า
เตสัตถี
ตาส สัตตะสตาธิกะ จตุสหัสสานิ
โอเค
อาจารย์เอาอีออกอ่ะอาจารย์เอาอีออกอ่ะ
ใช่ e เราต้องแปลงเพราะเราต้องเชื่อมอุตระให้ได้
เอเอาอีเป็นยะเอาอีเป็นยะ
อ๋อ
e ต้องเอาเป็นยะพอเอาเป็นยะเสร็จแล้วตรง
เอามาบวกกับอู
ตรงตรงอ่า
อีออกไป
ตัวนี้จะเป็นจุด
พยัญชนะที่ตัว e หรือตัว e เคยอยู่เนี่ยเมื่อแปลง e หรือ
อืม
e เป็นยะแล้วต้องมีจุดด้านล่างด้วยก็เป็นทะยุตระออกครึ่งเสียง
อ๋อ ขึ้นเสียงได้เหรออาจารย์
ครึ่งเสียงทยุตระไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ออกเสียงเต็มต้องออก
อ้าวก็ก็ถูกอีเลย
พูด ถูกต้อง
อ๋อเมื่อกี้ผมดึงแค่สระอีตัวเดียว
อืม
ยืด
อ่ะอีกหน่อยหนึ่ง
อัฏฐานาวุ
นวุติ
อัฏฐ
อัฏฐานาวุ
วุติ
ติ
ตยุตระส ตาธิกะสหัสสัง
โอเค อ่ะเริ่มไปเร็วขึ้นแล้ว
อะไรวะ
อืม คิดตามไม่ทันเลยเหรอ
ครับ ผมขอผมยอมแพ้ เรื่องเลขผมไม่ทัน
เอาเราคิดเอาคือภาษาไทยอ่ะเราอ่านจากข้างหน้าไปหาข้างหลัง ภาษาบาลี นะ เราอ่านจากข้างหลังไปหาข้างหน้าแต่เพิ่มเวลาเราประกอบศัพท์อ่ะเรานั้นประกอบจากตรงนี้ย้อนหลังไปหา เราต้องกลับกันให้ได้ก่อน คือจำนวนสังขยาคุณก็คือหนึ่งถึงเก้าสิบแปดบอกแล้วว่าถ้ามาเรียนเมื่อวานเนี้ยเราดูว่าถ้ามันต่อกับ สังขยานาม เราต้องใช้อุตระเชื่อมเสมอฉะนั้นจำไว้เลยหนึ่งถ้าขึ้นได้หนึ่งถึงเก้าสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ด
เป็นอุตระ
หนึ่งร้อยห้าสิบอุตระจะอยู่ตรงกลาง
เป็นคุณนาม
อุดรเหรออาจารย์
ถ้าอ่าใช่
ในตรงนั้นมันเข้าใจอยู่อาจารย์
หรือหนึ่งพันหนึ่งพัน
แต่มันนึกเลขไม่ออกเนี่ยเลย
หนึ่งพันสอง หนึ่งพันห้าสิบ ระหว่างหนึ่งพันกับห้าสิบต้องใช้อุตระเช่นกันฉะนั้น
หลุด
สังขยาคุณต่อจากสังขยานามนามตัวนั้นไม่ว่าจะเป็น ร้อย พันหมื่นแสนก็ยังใช้อุตระเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยต่อหนึ่งพัน หนึ่งร้อยต่อหนึ่งหมื่น
อธิกะ
หนึ่งหมื่นต่อหนึ่งแสนเราใช้อธิกะ
เพราะว่าเป็นนาม
เข้าใจอย่างเงี้ย โอเค อ่าอย่างอันนี้ง่ายขึ้น แปดพันสองร้อยสาม ใกล้หมดแล้ว ของโซนนี้
ติ
อ่าลองให้ท่านท่านอีดิศร
ต
ทำความเข้าใจไปช้าๆก่อนสิ
ไม่ใช่ติมันต้องมันต้อง
อ่า สามภาษาบาลีว่าอะไรท่านอดิศร
สาม สี่
ติโอเคเป็นติตรงนี้ สังขยาคุณคือติเพราะว่าคือหนึ่งถึงเก้าสิบแปดยังอยู่ในคุณมาเชื่อมกับร้อยเราใช้อะไรเชื่อม
มีไม่เป็นเลย
อุตระ
อุตระฉะนั้นตัวนี้เป็นอุตระแล้วสองร้อยอ่ะ
สองร้อยก็อ่า
ภาษาบาลีคือร้อยสอง
อย่างวะ
สองภาษาบาลีว่าอะไรสอง
สองทวิ
ทวิร้อยอ่ะ
สาสะ
ร้อยเอาจริงๆ
เอ้าสตะ
สตะก็เป็นทวิ
ทวิสตะ
สตะ เวลาร้อยมาบวกกับพันเราใช้อะไร
ทวิสตะสาสะ
ตรงนี้จะเป็นอธิกะอ่า ตรงนี้
ทวิอ่าทวิสติกะสาสะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาขอขอขอตัว กระจายที่มันมีอยู่ก่อนตรงนี้ก็เป็นอธิกะแล้วแปดพันว่าอะไร
แปดพัน
แปดคืออะไร
อ่า อาถะ
อัฐะแล้วพัน
อ่าพันนี่อะไรนะทุกคน
สหัส
สาสะ
สาสะอัฏฐสาสะ
แล้วก็เราก็มารวมกัน นี่
ตะตยุตระ
นี่แล้วเราก็มารวมกัน
เอาอีกเป็นยะ
ตยุตตยุตระตยุตระ
คือถ้าข้างหน้าอุตระข้างหน้าอุตระมีรูปเป็นสระอิหรือสระอีเราก็แปลงอีอีตัวนั้นมันเป็นยะให้ได้
ตยุตระ
อายุราช
แล้ว
ทวิสตา
สระ อีอีที่พยัญชนะพยัญชนะที่สระเคยอาศัยอยู่แล้วถูกแปลงต้องมีจุดด้านล่างฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตยะ
กะ
นี่หมายถึงสังขยาตัวไหนที่ขึ้นต้นลงท้ายด้วยสระอีก็คือพวกหกสิบ
ทวิ สตา
สามคือพวกสามพวกหกสิบคือสัตถีอย่างเงี้ยหรือก็วีพวกลงท้ายด้วยติอย่างเงี้ยวีสติติงสติเงี้ยอสีตินวุติสตติเนี่ยพวกเนี้ย เวลาจะต่อกับอุตระต้องแปลเป็นยะหมด ก็จะเป็นตะยุตตระ บวกกับทวิสตะก็เป็นตยุตตระทวิสตะ ทวิสตะมันบวกกับอธิกะบอกแล้วว่า ให้เอาเป็น อา ตรงนี้เอา อา แปลตัวเป็น อา ก็เป็นทวิสตาธิกะ
ตาทิ
อัฏฐ
อัฏฐ
สาสะตัวนี้บอกมันมีบอกจะเป็นสหัสสังหรือว่าสหัสสานิดี
ตา สัน
ให้ดูจำนวนหลักของตัวแรก
สายนี้
ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งร้อยหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เป็นเอกะเท่านั้นถ้าสองขึ้นไปสองพันสองหมื่นสองแสน
สายนี้
ก็จะเป็น นิหมดก็เป็นสานิแบบนี้
สายนี้
เดี๋ยววิธีการอาจจะอยู่ในโซนด้านหน้า ถ้าอ่านคืออันว่าพันแปด อันยิ่งด้วยร้อย
ด้วย ร้อยสาม
สอง อันเกินด้วยสาม
อ่าเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวดูอ่านข้างหน้าโน่นอันนี้อ่านเป็นตัวอย่างไปก่อน
อะไรครับพี่อ่ะ
ก็คือ แปดพันสองร้อยสามนั่นเอง
โอ้ ไม่เคยเรียนลึกขนาดนี้ไงอาจารย์มันเลยแบบ
อันนี้อธิการหมดเลยป่ะอาจารย์
มันเลยแบบ
อ่ะแล้วอันนี้ไง
อันนี้กล่าวเลย
นะ
อันนี้กล่าว
อันนี้ถ้าอันนี้เข้าใจก็จะเข้าใจอีกโซนหนึ่งได้อ่ะ
อันนี้กล่าวเลย
นะ เอ่อ
เก้าเก้าภาษาบาลีว่าอะไร
เก้าสิบเก้า
เอาเลยนวะ
อ่าปันไออูนะสตัง
เราใช้เอกุณสตะ
เอกูนะสตาธิกา
เอกูนะสตาธิกา
อันนี้จะเป็น
สตาธิกา
จะใช้อุตระหรืออธิกะ
อธิกะ
อธิกะแล้วเก้าเก้าร้อย
ร้อยก็คือ
เก้าร้อย
ร้อย เอ่อ
นะ
นวันทัสสะ
นวันสตะ
น
นวันสตะ
วะ
นวันสตะ
นวะ
สตะ
นวสตะ
นวสตะ
นวสัตตะ
ตอนนี้ก็อธิกะหนึ่งพัน
นวสตะ
หนึ่งพันก็
ฮะ
พัน
พัน
นวสตะอธิกะสหัสสะ
สาสัง สาสะ
ภาษาไง
รวม
เอกุณสตาธิกะ
เอกุณส
เอกุณ
แล้ว
ตาธิกะน
สตา
ว่าสตาธิกะสหัสสัง
วสตาธิกะสหัสสะ
นี่เห็นไหม
ได้
ก็คืออนพันอันยิ่งด้วยร้อยเก้าอันยิ่งด้วยเก้าสิบเก้าหรือเก้าหรือเก้า
เก้าเก้าอย่างนี้
ร้อยย่อนหนึ่ง
จำเลขจำจำ เอกุณสตา
ถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจ มากขึ้น
มันพอได้อยู่อาจารย์แต่
ฉะนั้นถ้าเราไป
มันไม่ออกมันนึกเลขไม่ทัน
ถอยกลับไปเรียนพวกพวกเอกะจนถึงจตุถึงอะไรที่แจกแบบธรรมดาธรรมดาที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าไอเรียนในพวกนั้นน่ะ
ร้อยหย่อนหนึ่งไงพี่ เอกุณ
หมูหมูไปเลยถ้ามาเจอสัญญาจำนวนต่อกันแบบนี้
จำผมลืมแล้วไอ้นี่
อืม ฮะลืมอีกแล้ว
อ่ะ
ลืมอะไร
มันลืมเนี่ย
อ่าเรียนมาทั้งหมดลืมเลย
อะไรที่เก้าอะไรที่บวกด้วยเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าอย่างนี้ครับลืมแล้ว
อันนี้ก็ว่าสังขยาหย่อนหนึ่ง
แทนเป็นไงที่ว่า
เป็นยังไงอาจารย์
ก็ใช้
มีเอกะที่มีเอกะอยู่ด้านหน้าไง
อูนะหรือเอกูนะเป็นตัว
แล้ว
นู่น
แล้วก็เอาจำนวนเต็มไปด้านหลัง
หนึ่งพันเนี่ยแหละ
บวกกับจำนวนเต็มที่จะนับถึง
หนึ่งพัน
อ๋อ
สาสะไง
อืม
เออ
อย่างเงี้ยหนึ่งร้อยอีกหนึ่งอีกอีก
หนึ่งหมื่นอ่ะ
ภาษาสาสะเลย
หย่อนหนึ่งจะนับถึงเราก็ใช้เอกูนะสตะ
แสน
สตางค์แล้วก็สตางค์ไง
ฮะ
แสนอ่ะ
คุณวุฒิก็คือ
อืม
อะไรนะ
สิบเก้า
แสน
ใช่
อ๋อโอเคครับ
ใช่
เอกูนาวุติก็คือนวุตนวุติมันเท่าไหร่เก้าสิบ
ก็
เก้าสิบ
ใช่ไหมแล้วก็ออกมาหนึ่ง
ภาษา
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมัน
ก็เป็น
เสียงดังอ่ะเสียงดังอ่ะ
สตางค์นะ
โอเคใจ
ใช่หนึ่งร้อยสตางค์
นี่ก็
หนึ่งพัน
แต่ว่าเราไม่เขียนเราไม่เรา
สาสาสะไง
สตะ
ไม่เราไม่เขียนเอกะไว้ด้านหน้าไง
หนึ่งพันสตะ
ถ้าเกิดหนึ่งร้อยเนี่ยเราไม่เราไม่เขียนเพราะเราไม่เขียนเอกะไว้ด้านหน้าเดี๋ยวเก้าร้อยให้เขียนตัวจำนวน
หนึ่งหมื่น ถ้า ถ้าสตะ อืม
นวะลงไปด้วย
โอเคใจ
โอเคเมื่อกี้เราเรียนแบบผสมกัน